เนี่ยมันเป็นน้ำเนี่ย นะ อ๋อดูไม่ได้ น้ำหรือเปล่า มันไม่ใช่น้ำมันเป็นติ่ง
ของมันไม่ดีไง
ไม่ขี่มาไงก็แบบ ไม่ไหวก็ค่อยเติมช้าๆช้าๆช้าๆพอเราเปิดน้ำมันเยอะ มันก็ท่วมเปิดน้อยก็ไม่พอ
วอดอีกใช่ไหม มีก๊อกน้ำมันป่ะนะ
ก๊อกน้ำมันไหน
มีก๊อกปิดว่าถอดนี้ออกไม่รั่วออกเลยนะ แม่
ว่า
หลุมก๊อฟดูหลุมก๊อฟหลุมก๊อฟ
หรือมันไม่มีอากาศที่จะดูดอันนี้เข้ามาด้วย
ฮะ
เกี่ยวไหม
เอาเกี่ยวดิ
ถังน้ำมันนะ
เกี่ยวดิมันต้องมีรูระบายด้วยดิ
มันก็มีนะฝามันก็ไม่ได้ปิดนะ เนี่ยดูนะ
มันพอออกหรือเปล่า
นี่เป็นที่นี่ แต่ก่อนนั้นมันยังดีๆอยู่เลย ไม่ได้ทำอะไรมันเพื่อนเลย เดี๋ยวเจาะมันเลย
เจาะรูแล้วใส่สายยางเล็กๆสักอันนึง ถอดออกมาลื้อเลย หรือปั่นแล้วก็เอาลมเป่า รับรองหาย น้องลงถนนได้ไงครับ
ตีเลย ใหญ่พี่ ตรงนี้นะเล็กไปอีก
มันต้องเบอร์ใหญ่กว่านั้นอีกเบอร์หนึ่ง ใครสนใจที่ยึดสายคันเร่งทุเรศทุเรศสั่งได้นะครับ ตันไหม ขี่แค่นี้มันไม่น่าจะพอตันอะ
มีอะไรนะ ใส่
มันจะเข็มเล็กก็เข็มใหญ่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มันจะไม่เท่ากัน
ใส่กันไม่ได้
นี่คาบูจีนนะครับ แล้วถอดที่บ้านใช้ลมอะไรเปล่า
ลมถังท่อ ถอดได้อีกไหมนะ ถ้ารางมันหายน่าจะหายแต่รอบนั้นนะ
เป่าไม่ดีไง
โอ้ย
ไม่ได้แยงด้วย เอาแล้วประกอบไม่ถูก อันนั้นมันหมุนสุดลงแค่นั้นเหรอไม่ลงได้อีกเหรอ
เสร็จแล้ว
นี่ดูพี่หมอกประกอบคาบูเนี่ย
ขอดูหน่อย หรือก็หมดเลยเหรอ เนี่ยเหรอ เต็มเลยเหรอ
เอา
ไม่แรงดิน้ำพี่อ่ะ
เดี๋ยว ใครอยากดูจูนคาบูเดี๋ยวช่างหมอกจะจูนให้ดูครับ
ใครได้ก็มายุ่งหนูดี
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็ได้สตาร์ทละ
ป้าครับ ป้า
อะไรนะ
สปริงต่อตรงไหน
สปริงอันเนี้ยเหรอ ต้องถามพี่หมอกดิ
อันนี้เอาออกจะได้เห็นชัดๆอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เอาออก
เราออกทำไมเดี๋ยวมันหายวางไว้บนนี้แหละ
ตรงนั้นแหละข้างๆกันนั่นแหละ
มันไม่เห็น
เนี่ยเห็นชัดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันนี่มันเห็น
เมื่อกี้นี่แหละถูกแล้ว นี่
ไม่ถูก
ถูก
เอาก็รูไม่ตรงกันเนี่ย
นี่ไง
เป็นอะไร งง
เดี๋ยวเดินเบาแบบนิ่งนิ่งนิ่งแป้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 งเลย
ต้องลองดูที่ฝาน้ำมันก่อน เดี๋ยวว่าจะเชื่อมท่อเชื่อมเองเลย
โยนทิ้งเตรียมโยนทิ้งเลยถ้าเชื่อมเองอ่ะ
อืม น่าจะได้
ไม่ได้ ถ้าจะลองเชื่อมเองไปเอาสังกะสีข้างๆบ้านเอาเหล็กบางๆเอาท่อแป๊บบางๆมาลองจิ้มดูกัน
เหงื่อออกเลย
เยอะพูดต้องสรุปขี้เกียจอ่าน
ฮะ
ตัวหนังสือก็เล็ก
แล้วถ้าเป็นเหมือนเดิมแก้ตรงไหนอ่ะ
เทน้ำมันออกก่อน อ้าวล้อไปโดนอะไรมาวะ
บอมผสมไว้อะบอมยังไม่เทเข้าหมดเลย
ฮะ
ฮะ
ล้อไปโดนอะไรมา
โดนบาดอ่ะ
คือถ้าเกิดจากเนี้ยถ้าจะออกจากเนี้ยไปถึงบ้าน นู่นต้องเดินเบานู่นเดินเทอร์โบถึงร้านกรอบรูปป้อมแล้วค่อยเดินปื๊บพอหลังนั้นมารอบมาแล้วเขาจะกดได้
อื้อหือรถรอรอบอ่ะ
กดเลย เออพอกดเลยเหมือนแบบว่า น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันไม่พอ
แล้วแยงอะไรไปบ้างแล้วอะเธอ
ไม่ได้แยงฉันลบรอยดำๆมันออกแค่นั้นเอง เออถ้าทำมากกว่านี้ยังแบบไม่อาการเนี่ยมันเป็นก่อนที่จะทำแล้วไง ถ้ามันปกติเรามาทำเออโอเคเป็นที่แยง อันนี้คือทุกอย่างมันไม่ทำอะไรเลยแค่ มันมีปัญหาก่อนหน้านี้แล้วไง
ถ้ามันรอรอบแล้วมันไปอย่างหอป้อมมันก็ว่าค่อยว่ากันไป
รถก็ไม่ได้ทำอะไร
จูนยังอ่ะจูน หมุนดูยัง มาแล้ว นั่นไง มาแล้วเปิดชกเลย เฮ้ยเสียงดีอ่ะ จะวิ่งอย่างเดียวเลย เบาเกิน